ไปดู เอฟ ซี ก่อน ไปดู เอฟ ซี ก่อนนะคะ คุณยายมาจากไหน
ยโสค่ะ
ยโส ทำไมไม่ไปขอแม่สุรภีล่ะคะ
อยู่ไสคะ
นี่ค่ะ
โอ้
โดมนั้น
บ่ฮู้ ตอนนี้บอกใกล้
จ้านั่นแหละใกล้ๆนะ
แม่นแม่นบักคักแม่นคักบ่
ถูกต้อง
อืม อาจจะสะท้อนได้ยินแต่เพิ่นออกอันทีวีให้เบิ่งก็เลยอยากมาเบิ่ง
จ้า ไหว้ปู่แล้วก็ต้องแม่สุรภี
จ้า อ๋อ
มาจากยโสธรเนาะ
จ้า
ได้ตัวอะไรคะนี่
ยโสธร อันเสี่ยงเซียมซีว่าหันใดสิบสอง
โอ้ นั่นแหละ
<laughs>
อันนี้ก็สุรภีนี่ก็
อืม
แม่นมากนะคะ
เออ
จาก
อัน ให้ถามแหน่ค่ะอย่าสิว่าซั่นว่าซี้อันเขาลูกใดที่เพิ่นขึ้น
โอ้ นู่นค่ะ เขาเหล็กไฟนู่นซอยนู่น
โอ้
<coughs> มันสวนยางบังอยู่
อืม โอ้ ค่ะ พากันบอกว่า เอ้าเพิ่นสิขึ้นนั่นผู้ใดเขาใดว่าซั่นพากันว่า
<laughs> มันขึ้นไม่ได้หรอกเด็กนะ
อืม อา
จ้ะ เรามาถึงบ้านกกอกต้อง โดมแม่โสระพี ขอแล้วก็ได้แล้วก็ตีของรับโชค
ค่ะ
ถึงเลขจะไม่เคลื่อน
อืมจ้า เอ้ยลุงพลเลย ถูกหลานมาเด้อ มาแตะไก่อยากจะท่อนเด้อ
แม่โสระพีนะคะ
ถ้าจุดจักดอกเนาะจ้ะ
โอ้เก้าดอกค่ะ เพราะว่าเราขอโชคขอลาภเก้าดอก จุดธรรมดาก็สามดอก
ป้าอีหนู จ้า เอาอีก
<coughs>
แม่นี้ดีในรถไฟก็ได้
ตั้งตั้งใจมาหรือว่ามาแล้วก็มาแวะ
อัน
ตั้งมา
มาอัน มาภูผาแดงบาดนี้ก็ม่วนลูกม่วนหลานว่าพาไปเบิ่งบ้านลุงพลแหน่อยากเห็นอยากนั่นก็เลยมา
อ๋อ
มาเตาง่อย
จ้า
เอออืมมาแตาเตาง่อยพนละวันนั้นมา
พร้อม
แล้วว่ามามาแล้วก็มาเนี่ยประจันดอกเขาว่าไปพาไปเบิ่งแม่เพิ่นว่า
โอ
เพิ่นอยู่
้
ปันใดอยู่ไกลปันใดเพิ่นนะแต่บ้านก็บ่ไกลเด้หรอมา
<coughs>
แยกทางแยกมานี่ก็บ่ไกล
จ้ะ <coughs>
สี่สองหนึ่ง ถึงรางวัลที่หนึ่งได้ไหม ได้มาใบหนึ่งเหรอ
ใครมามาขอก็ถูกทุกครั้งเลย
อืม
เพราะว่ามาแต่ไกลเนาะ
จ้า
ก็เราก็ขอเอา
บ่เคยมาจากเสียก็เลยว่าอย่างนี้แต่อยู่โทรทัศน์เพิ่นไปเฮาไปว่าซั่น อืมเอาอีหนูใส่กันน่ะ ใช่เพิ่นตัวได้ว่าซั่นดอก <laughs> นั่นยังอืม
จุดใส่เทียนก่อนค่ะ เออ
อันนี้มันหนีเลย เออต่อต่อ ไม่ว่าหรอก นะหายแล้ว
เราขอไม่ใช่ว่าคนอื่นขอแล้วก็
จ้า
เสี่ยงเซียมซี สาธุแม่สุรภีเอ๋ยขอให้ฟังนะเธอ ฟังนะเธอ คลิปนี้ขอให้ปังปัง นี่เด้อสี่สามห้าแสนเนาะ
โอ้โห
<coughs>
อืม ก็เห็นเลยอ่ะ
ให้เด็กน้อยน่ะดูถึงเห็น
โอ้ยค่ะ
ถ้าไม่เห็นก็เอาใหม่ยาย เออ คนคนแล้วก็เอาใหม่
เอาไปลำคลอง ไปหนึ่งศูนย์
จ้า
ไปที่หนูไปตีของหนึ่งหนึ่งสามเที่ย
สามสาม
สามเที่ย ได้หนึ่ง
ถูกแล้วล่ะยายเอ้ย
เลขหนึ่ง สองสอง ตัวเดียวกระดองสอง
หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์แหละเนาะ หนึ่งสองศูนย์ยายสอง สองหนึ่งศูนย์ จำไว้นะคะ เอฟ ซี สองหนึ่งศูนย์นะคะ
สามแห้ง
มีแห้ง เขาสิพาไปขอเงินลุงพ่นอยู่ ว่าหยอกหลาน
เงินมา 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 สองหนึ่งศูนย์นะคะ
จ้า หอย
จ้า
หอยไว้เพิ่นแท่ง
สาธุ สาธุ ขอให้เงินหลั่งไหลไพพัดมา
ๆวัดอยู่ไสน้อจ้านี่
วัดอยู่ภูหลวงภูผาเอกค่ะ
โอ้คุณบ่บ่อนผ่านมาคุณบ่
จ้า ทางเข้าอันที่ว่าอันใหญ่ๆนะ
อ๋อ จ้าจ้า
นี่แม่นบ่หมองคนขายเสื้อผ้าหรือหมองใด
ร้านป้าคำใสค่ะ ขายเสื้อผ้าเห็นไหมคะน่ะ
แต่เบิ่งออกอยู่โทรทัศน์นะ
จ้า นั่นแหละ อยากได้ก็ไปเอาร้านค่อยนี่แหละ
บ่
จ้า เดี๋ยวจะลดให้มาจากยะยโสธรเนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ